สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำเนยกินนัว มื้อนี้ก็มาผู้เดียวเด้อจ้ะ ไปซื้อบักสาลี่มา สาลี่อันนี้เขาเอิ้นว่าสาลี่หิมะว่าซั่น สาลี่หิมะ สีมันสิสีเข้มๆกว่าสาลี่ไอ้ธรรมดาที่เรากินน่ะ สีสาลี่ธรรมดามันก็สิเป็นสีจั่งใดล่ะ เหลืองๆอ่อนๆนวลๆจั่งซั้น ออกครีมๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเหลืองเข้มๆเลย เหลืองเข้มๆเลยนี่ เห็นบ่ ล้างมาแล้ว อันนี้ฝานแล้ว แล้วสิลองกินกันเด้อจ้ะ มันเป็นจั่งใด มันคือสาลี่คือกันเลย เนื้อคือกันเลย แต่ว่าคือกันเด้ สาลี่อะ เนยสิกินแบบบ่ปอกเปลือก แต่ผู้ใดปอกเปลือกก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าเนย <laughs> สำหรับเนยเนาะ กินแบบบ่ปอกเปลือก มัก กินไปเลยจั่งซี้ ฝานไปเลยจ้า ปึ๊บ บ่รู้ว่าอันนี้หวานกว่าหรืออันนั้นหวานกว่า เพราะว่าปกติก็บ่ค่อยได้กินสาลี่อยู่แล้ว สาลี่อะกินง่าย ใส่ได้เลยอะ อันนี้คือ 2 โล ซื้อมา 2 โล ได้หกหน่วยพี่น้อง โอ้ย รู้สึกว่า สาลี่หิมะนี่เนื้อมันสิแน่นกว่าสาลี่ไอ้ปกติที่เรากินน่ะ รู้สึกว่าเนื้อมันแน่นกว่า มันหนักกว่า ตอนแรกว่าสิเอาเกลือมาจิ้มนำ <laughs> กินหยังต้องจิ้มน้ำจิ้มเด้ บักสีดาจั่งซี้ก็มักจิ้มเกลือพี่น้อง มันสิติดส้ม ติดส้มๆจักหน่อยหนึ่ง หวาน ส้มนิดเดียว บักสาลี่นะคะ แซ่บ อิหยังก็ว่าแซ่บเบิด <laughs> มันหวาน หวานดีแต่ติดเปรี้ยวนิดหนึ่ง เนื้อแน่น แน่นกว่าไอ้สาลี่ปกติของเราอะ สาลี่อันละ จ้า มื้อนี้เนยกะ มากินให้เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้า บักสาลี่ สาลี่หิมะ เขาเอิ้นว่าสาลี่หิมะ คือจั่งอันนี้เนาะ คือจั่งบักแอปเปิลเนาะ คือคันเป็นสีแดงนี่มันคือเลย มันแม่นเลยนี่ คือบักแอปเปิลคัก แต่ว่าเป็นสาลี่ สาลี่พันธุ์หิมะจ้ะ มื้อนี้น้ำเนยกินนัวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage น้ำเนยกินนัวด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย